ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่กล้าถามว่าเหนื่อยบ้างไหม เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านคงเหนื่อยนัก ไม่กล้าพูดว่าอยากให้พัก เพราะรู้อยู่แก่ใจ พวกท่านยังพักไม่ได้ สละเวลาอดหลับอดนอนไม่พักผ่อน เพื่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ เห็นแล้วสะเทือนใจ อยากช่วยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้ เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจยกมือไหว้ ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอ อยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อดทนไว้
ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์เลวร้าย
ในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาพวกเราทุกคนนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันทั่วหน้า เรารู้ดีว่า บุคลากรส่วนหนึ่งเนี่ยได้ทำงานหนักเป็นภาระหนักอย่างยิ่งยวด พวกเราเองก็พยายามที่จะไม่เพิ่มภาระให้กับพวกท่าน มาตรการอะไรต่างๆที่ออกมาโดยรัฐบาลโดยหน่วยงานโดยผู้บังคับบัญชาของพวกเราเราทุกคนยินดีปฏิบัติตามนะครับเรารู้ดีว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามแสดงว่าเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ไปเพิ่มภาระให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งภาระหนักหน่วงอยู่แล้วเราขอชื่นชมนะครับขอบคุณนะครับในภาระอันยิ่งใหญ่ของนักรบเสื้อกาวนักรบเสื้อขาวทุกท่านพวกเราชาวไทยทุกคนรู้ดีว่าพวกท่านได้เหน็ดเหนื่อยกับภารกิจที่แสนสำคัญนี้นะครับสิ่งที่เราจะมอบให้กับท่าน ก็คือคำว่าขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้กับท่านตลอดไป ขอขอบคุณครับ
พวกเราจะอยู่บ้าน ให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะอดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน
อยากตอบแทนใจ ยกมือไหว้ขอบคุณคุณหมอพยาบาล พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย พวกเราจะอยู่บ้าน เพื่อให้พวกท่านไม่ต้องเหนื่อย